เป็นที่ประจักษ์ว่าในอดีตที่ผ่านมาประเทศไทยต้องเผชิญกับปัญหาด้านเกษตรกรรมมาโดยตลอด ซึ่งเกิดจากปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรทั้งเรื่องดินน้ำและผืนป่า พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทุ่มเทพระวรกายพระปรีชาสามารถในการคิดค้นหาวิธีต่อสู้กับปัญหาเหล่านี้อย่างจริงจังจนประสบเป็นผลสำเร็จที่แจ่มชัด แนวทางในการแก้ปัญหาของพระองค์ทรงมุ่งไปที่การแก้ปัญหาปัจจัยพื้นฐาน คือการพัฒนาดินน้ำและป่าไม้ โดยทรงยึดหลักความเรียบง่ายและให้ธรรมชาติแก้ธรรมชาติ เมื่อสภาพสิ่งแวดล้อมดีขึ้นจึงทรงส่งเสริมในด้านการปลูกพืชที่เหมาะสมกับสภาพพื้นที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งข้าวซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำรงชีวิต แนวพระราชดำริเกษตรทฤษฎีใหม่ คือแบบอย่างการบริหารจัดการที่ดินและแหล่งน้ำเพื่อการทำเกษตรในลักษณะผสมผสาน ซึ่งได้พระราชทานให้แก่เกษตรกรไทยนำไปปฏิบัติจนประสบผลสำเร็จ ที่สำคัญ แนวพระราชดำริทฤษฎีใหม่นี้ ยังเป็นหนทางของการดำรงชีวิตแบบพออยู่พอกิน และเป็นแนวทางของการพัฒนาที่ยั่งยืน นอกจากนี้ยังได้พระราชทานสถานที่อันเป็นต้นแบบการศึกษาทดลองการแก้ปัญหาด้านเกษตรกรรม ตลอดจนส่งเสริมความรู้เรื่องการปลูกพืชเลี้ยงสัตว์ ดังเช่นศูนย์ศึกษาการพัฒนาอันเนื่องมาจากพระราชดำริ ซึ่งปัจจุบันได้กลายเป็นแหล่งความรู้ที่พัฒนาไปอย่างไม่รู้จบ ความกินดีอยู่ดีของเกษตรกร ตลอดจนความเจริญในการพัฒนาด้านเกษตรกรรมที่ปรากฏในวันนี้ คือผลสำเร็จอันแจ่มชัดถึงพระปรีชาสามารถและพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงทำให้ไทยยังคงรักษาความเป็นดินแดนเกษตรกรรมอันสมบูรณ์สืบไป